ทะลักปากเลยค่ะ <laughs> ต้องพูดให้ดูเป็นญี่ปุ่นนะคะ
อันนี้เรานับเงินทุกวันครับ
นี่
ก็หลักบาทนะ
โอ้
ขยันก็รวยครับเอาง่ายๆ
โห สุดยอด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการเป๋าตุงนะคะรายการที่จะพาคุณไปทุกที่คุยกับทุกคนที่จะทำให้กระเป๋าของคุณตุงขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้เฟิร์นอยากจะชวนคุณผู้ชมมาคิดกันนะคะว่าตอนนี้มนุษย์เงินเดือนหลายคนบ่นนะคะว่าทำงานก็เยอะเงินเดือนก็น้อยแถมยังไม่เติบโตอีกไม่นับว่าจะต้องทะเลาะกับหัวหน้าลูกน้องเพื่อนร่วมงานแบ่งก๊กแบ่งเหล่ากันในออฟฟิศอีกหรือไม่บางคนก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำงานเหนื่อยแต่ทำไมผลตอบแทนที่ได้ไม่คุ้มค่าเอาซะเลยผันตัวมาเป็นนายตัวเองดีหรือเปล่าวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่เขาเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่แล้วแล้วหันมาขายของตลาดนัดเขาคิดยังไงและที่สำคัญความคิดของเขาตรงกับที่เขาคิดไว้ตอนแรกหรือไม่เดี๋ยวไปคุยกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเฟิร์นอยู่ที่ตลาดมะลินะคะเป็นตลาด night market ค่ะตอนนี้ประมาณสัก6 โมงเย็นเขาเพิ่งเปิดตลาดเองว่ากันว่าตลาดนี้เนี่ยมีวัยรุ่นแล้วก็คนวัยทำงานที่ผันตัวมาเป็นแม่ค้าเยอะทีเดียวเลยอยากจะรู้เหลือเกินนะคะว่าเขาคิดอะไรกันอยู่จะตรงกับที่คุณผู้ชมคิดหรือเปล่าเดี๋ยวลงไปคุยกับพวกเขากันค่ะ
มนุษย์เงินเดือนหลายคนอยากลาออก เพราะอยากจะเป็นนายตัวเองใจจะขาด ฝันหวานถึงรายได้ที่เยอะขึ้น เหนื่อยน้อยลง มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ความจริงจะเป็นอย่างที่หลายๆ คนคิดไว้หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โดโซซูชินะคะต้องพูดให้ดูเป็นญี่ปุ่นนะคะเพราะร้านเขาจัดมาแบบนี้นี่อยู่กับเชฟอุกฤษนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปคุยใกล้ๆหน่อยดีกว่านะคะทำไมถึงมาทำซูชิคะตอนแรกทำอะไรอยู่
กฤษครับ สวัสดีครับ ตอนแรกก็ทำซูชิตั้งแต่เขาเข้ากรุงเทพอะครับ
เห็นบอกว่าเป็นเชฟ
ครับผม
อยู่ที่
ตุรกีครับ
ตุรกีโอ
ครับอยู่ตุรกี13 ปีครับ
โหนานเหมือนกันนะคะแล้วทำไมตัดสินใจกลับมาเมืองไทยอะคะ
ครับผม คือ เป็นลูกน้องเขามานานก็ลองอยากทำดูครับ
อยากเป็นนายตัวเองบ้าง
ใช่ครับ
แล้วตอนเป็นลูกน้องมา13 ปีกับเป็นนายตัวเองมาเดือนหนึ่งเนี่ยความรู้สึกมันต่างกันไหมคะ
ต่างเยอะครับ
ยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นลูกน้องเขาก็รับเงินทำงานเงินเดือนใช่ไหมเดือนหนึ่งรับทีหนึ่งอันนี้เรานับเงินทุกวันครับ
แล้วเป็นเดือน ไม่เห็นเงินเลย
เรามีเงินนับทุกวันครับผม
แล้วคุ้มกว่าไหมคะ
คุ้มครับได้อยู่กับครอบครัว
นี่ก็คือ
ภรรยา
ภรรยาสุดที่รักนั่นเอง <laughs> ยิ้มหวานนะคะ ของเด็ดของซูชิที่ทำให้ลูกค้าติดใจในรสชาติคืออะไรคะ
ส่วนมากก็จะเป็นแซลมอนนะครับยำแซลมอนแล้วก็แซลมอนนิกิริพวกนี้ครับ
แต่ที่ขายไม่แพงเลยพันเห็น10 บาทกับ 12 บาทเอง
ครับ 10 บาท 10 กับ 12ครับ
ต้นทุนก็น่าจะไม่ถูกนะพี่อยู่ได้เหรอคะ
ก็พออยู่ได้ครับเราต้อง ช่วยกันระหว่างคนลูกค้ากับเจ้าของ
ช่วยกัน <laughs>
ถ้าราคาขึ้นเราค่อยอัพได้หรือไม่ยังไงค่อยว่ากันอีกทีครับตอนนี้พอได้ครับ
แต่ตอนนี้ก็ พออยู่ได้ก่อนเนาะแล้วความเหนื่อยล่ะคะเมื่อเทียบกับตอนที่ทำงาน
ครับผม
ประจำกับเขา
คือทำงานประจำนี่เหนื่อยกว่านะ
อ้าวเหรอ
เหนื่อยกว่า
ยังไงคะ
เพราะต้องคอยเอาใจลูกค้าคอยเอาใจเจ้านายลูกค้าต้องเอาใจอยู่แล้วแต่เอาใจเจ้านายเอาเจ้านายมันต้องการอะไรมัน
ใช่ อ๋อ อ๋อ
สั่งเรามาเหนื่อยบางครั้งเราก็เหนื่อยใจถ้าเราของตัวเองเราก็ทำสไตล์เราสบายสบาย
ไม่ต้องเอาใจใคร
ใช่เอาใจลูกค้าอย่างเดียว
เอาใจลูกค้าอย่างเดียวอ๋อชัดเจนนะคะคือพี่ยุกิเขาบอกว่าปกติทำงานประจำเนี่ยเอาใจลูกค้าต้องเอาอยู่แล้วแหละแต่ต้องเอาใจเจ้านายอีก
ใช่ เจ้านายต้อง
เหนื่อยใจเหลือเกิน
เหนื่อยใจครับ
แต่พอมาทำของตัวเองเอาใจลูกค้าเหมือนเดิมแต่ไม่ต้องเอาใจเจ้านายเพราะเราเป็นนายตัวเอง
ครับผม เพราะเราเป็นเจ้านายตัวเองครับผม
นี่ถ้าใครมาตอนกลางคืนนะคะรู้สึกว่า นอกจากทานอาหารแล้วเนี่ยอยากดูหนังนี่เขาก็มีฉายหนังให้ดูด้วย เหมือนหนังกลางแปลงนะแต่เป็นหนังฝรั่งนะคะส่วนนี่แม่ค้าคนสวยของเราสวัสดีค่ะ ขนมจีนเส้นจันทร์น้ำเงี้ยวสูตรเชฟอาร์เชฟอาร์คือใครอ่ะ พี่ชายแฟนแต่ตัวเองเป็นเชฟอะไร
เส้นจันทร์
เชฟ <laughs> เส้นจันทร์เน้นเส้นนะคะนี่กำลังทำเมนูอะไรคะ
อันนี้กะทิค่ะ
กะทิอ๋อเราอุ่นไว้ร้อนเลยเนาะก่อนเป็นแม่ค้าเป็นอะไรมาก่อน
ยากะทิ ใช่ เคยเป็น reception ค่ะ
แล้วทำไมเปลี่ยนใจจาก reception ทำงานเงินเดือนดีๆอยู่ดีๆมาขายของ
พอเวลาเปลี่ยนกะคือเรานอนดึกๆใช่ไหมแล้วก็ตื่นไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยก็เลยอยากหาอะไรทำแต่เนี้ยเพิ่งมาขายปกติขายเคสอยู่ด้านในเคสสกรีนเคสโทรศัพท์
อ๋อ แล้วพอมาเป็นนายตัวเองแล้วเหนื่อยกว่าเดิมไหมคะ
มันจะเหนื่อยน้อยลงมั้งเพราะเป็นงานของตัวเองทุกคนแหละถ้าเป็นงานของตัวเองถึงมันจะเหนื่อยมากแต่มันก็แลรู้สึกเหนื่อยน้อยลงเพราะว่าเหมือนเราต้องรีบทำให้มันเสร็จเนาะมันไม่เหมือนเป็นลูกจ้างเขาลูกจ้างเขาไหนจะมีความกดดันไหนจะเพื่อนร่วมงานความอึดอัดมันมารวมๆกันใช่แต่อันนี้เราว่าใครไม่ได้มีแต่ว่าตัวเราเองเนาะ
เต็มไปหมด
เป็นนายตัวเองก็จะดีกว่า
เป็นนายตัวเองมากี่ปีแล้วจ๊ะ
เป็น10 ปีแล้ว
โอ้ ให้กลับไปได้กลับไปไหม
ไม่อ่ะกลับไปทำสวนดีกว่า
<laughs> อ๋อเหรอ
กลับไปทำสวนอยู่บ้านดีกว่าไม่เอาแล้วเพื่อนร่วมงานไหนจะหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่าง
สังเกตไหมคะนะระหว่างบ่นเพื่อนร่วมงาน <laughs> นะอยากบอกคนที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพมาเป็นแม่ค้าไงบ้างคะ
ก็คือถ้าใครอยากเปลี่ยนอ่ะมันต้องดูก่อนว่าเราชอบไหมกับการขายของแล้วบางคนอยากเปลี่ยนแต่ไม่ชอบมันมาทำมันก็เหนื่อยอยู่ดีอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่เหนื่อยแต่ถ้าเราชอบความเหนื่อยมันจะน้อยลงเอง
ใช่ไม่มีอะไรใช่ถ้าเราชอบความเหนื่อยจะน้อยลงเองใช่
สุดยอดขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ขายดีชนะเลิศ18ทิปชิมค่ะ สวัสดีค่ะร้านเด็กหญิงไอติมทำไมถึงชื่อนี้คะ
หญิงไอติมครับ อยากให้น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเด็กแล้วกันนะครับเพราะดีเป็นรูปเด็กด้วยครับก็เลยเด็กหญิงไอติมไปเลยครับ
อ๋อมีรสอะไรบ้างคะ
มีเกือบ 20 รสชาติ แต่วันนี้จะมีมา
โอ้
10 รสชาติ มีนมช็อกโอริโอครับ charcoal
อ๋อชาโคยอดฮิตเหมือนกันเนาะ
ครับไมโล white malt นมเปรี้ยวปีโป้เป็นยาคูนะครับ
คุณพีเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนหรือเปล่า
ใช่ครับ
กี่ปีคะ
4 ปีได้
ทำไมผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าขายของตลาดนัดล่ะคะ
พื้นฐานก็คงจะเป็นแบบครอบครัวค้าขายมันด้วย ชอบค้าขายตั้งแต่เรียนก็ เรียนก็มีขายของไปด้วยตอนเรียนอะไรเงี้ย
วันนั้นเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจลาออกจากมนุษย์เงินเดือน
พอทำงานแล้วเราก็จะทำงานแบบในรูปแบบของเขาอะไรเงี้ยครับในที่บริษัทเขากำหนดตามรูปแบบตามอะไรเงี้ยครับแต่พอได้ขายของแล้วชอบก็เลยทำแล้วก็เปิดควบคู่กันไปก่อนตอนแรกพอควบคู่กันไปแล้วมันเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งเราต้องเลือกว่าเราจะทำอะไร
รายได้มันต่างจากที่เราได้มนุษย์เงินเดือนเยอะไหมคะ
ก็หลายเท่าตัว
หลายเท่าเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่ความเหนื่อยก็ต่างกัน
ถ้ามีออเดอร์ด้วยบางวันก็อาจจะนอนแค่4 ชั่วโมง
นอน4
ตั้งขายเองด้วยทำผลิตเองด้วยอะไรเงี้ยครับ เริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบก่อนอาจจะทำควบคู่กันไปสุดท้ายพอเราทำแล้วมันมีความสุขกับมันมันอาจจะทำได้ดีกว่าที่เราทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยฮะทำอะไรที่เราชอบแล้วมีความสุขครับ
ตอนนี้ทำมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ2 ปีกว่าครับ
โอ้อย่างนี้เดี๋ยวขออุดหนุนหน่อย
อ๋อได้ครับ
มางั้นเดี๋ยวเปิดร้านให้เลย นี่ร้านเด็กหญิงไอติมจ่ายด้วย True Money Wallet ได้นะคะเขาบอกให้สแกนQR code ปั๊บนี่29 บาทใส่จำนวนเงินจ่ายค่าไอติมเรียบร้อยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ได้กินไอติมนะคะโดยไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์ชิมเลยนะคะ อร่อยคือนุ่มนมเลยเนาะเป็นถ้วยไหมหรือว่าเป็นโคนโคนเนี่ยมันจะได้โคนกรอบๆด้วยไหม เอาสิคะ บ๊ายบาย
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่บางคนทำงานประจำไปด้วยขายของไปด้วยแบบนี้จะต้องบริหารจัดการตัวเองยังไงล่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าอีกคู่หนึ่งเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนแต่พี่คนนี้ยังทำงานอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มาขายของด้วยเห็นบอกร้านนี้จริงๆเนี่ยนักบอลชอบมากินมากมีใครมาบ้างคะ
มีหลายคน
ก็ชุดทีมชาติสิเนาะ
ใช่
กวินบินได้
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าทำงานประจำไปด้วยขายของไปด้วยไม่เหนื่อยแย่เหรอคะ
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะคะแต่ว่ามันก็แบบคือพอขายแล้วขายดีอย่างเงี้ยพอเราเห็นกำไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็แบบ สบายใจมันก็ดีค้าขายมันดีเนาะอะไรเงี้ยก็เลย
ดีนี่คืออะไรคะเงิน นี่ได้แล้วข้าวขาหมูผัดกะเพราเดี๋ยวขอชิมหน่อยเนาะอร่อยหมดเลยอ่ะ อร่อยเกินทะลักปากเลยค่ะ ทำงานประจำกับเป็นนายตัวเองอันไหนเหนื่อยกว่ากัน
เป็นนายตัวเองครับ
เหนื่อยกว่ายังไงบ้างคะ
ต้องทำทุกอย่างนะครับทุกขั้นตอนเราต้องทำเองหมดเราไม่มีลูกน้องเราต้องเริ่มจากตรงนี้ครับจากจุดเล็กๆขยันก็รวยครับเอาง่าย
ๆต้องขยันถึงรวย
ใช่ครับขยันก็รวย
อยากชวนนะคะสำหรับใครที่แบบเอ้ยดูอยู่นะคะดูเป๋าตุงอยู่อยากจะกระเป๋าตุงเปลี่ยนอาชีพจากมนุษย์เงินเดือนเป็นพ่อค้ายังไงบ้าง
ก็ต้องเริ่มครับลองคิดดูว่าเราถนัดอะไรมันมีความสุขนะครับทำอะไรแล้วที่คนกินแล้วเขาว่าอร่อยอิ่มดีอะไรเงี้ย
แล้วก็ happy เนาะ
ใช่แล้วก็ happy
อร่อยไหมคะอร่อยจริงๆเนี่ยกินหมดเกลี้ยงเลยเนาะ
ก็รสชาติอร่อยแล้วก็ให้เยอะ
ให้เยอะ
จนต้องบอกพี่เขาว่าขอข้าวหน่อย
ซึ่งก็ให้น้อยจริง ได้ขอบคุณมากนะคะพี่
ได้ครับผม
ขอให้ขายดีเซ็งลีฮ่อ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าสังเกตให้ดีนะคะ แต่ละตลาดเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปอย่างที่ตลาดมะลิแห่งนี้พอเป็น night market นะคะก็จะเห็นเลยว่าพ่อค้าแม่ขายเนี่ยก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ เช่นเดียวกับลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นคนรุ่นใหม่เป็นวัยรุ่นซะเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือไม่ก็คนเพิ่งเริ่มต้นทำงานนะคะดังนั้นเคล็ดลับเลยนะคะ เวลาเราเนี่ยจะไปเปิดธุรกิจอะไรก็ตามสิ่งสำคัญก็คือ ต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายของให้ใคร ก็จะทำอาหาร หรือไม่ก็ทำของสินค้าที่ถูกใจลูกค้านั่นเอง
ช่วงหน้าใครอยากผันตัวไปค้าขายเป็นนายตัวเอง จะต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่ ขายอะไรดี เดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ ถ้ามนุษย์เงินเดือนอยากจะผันตัวเองไปค้าขายตามตลาดนัด หรือว่าหารายได้เสริมจะต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่ และต้องวางแผนยังไงบ้าง ไปติดตามกันต่อเลยครับ
ร้านนี้เจ้าของวัยรุ่นมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอคุยด้วยหน่อยจากรายการเป๋าตุงนะคะ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้พี่มาขายของนานยังเอ่ย
3 ปีได้แล้วครับ
3 ปีขายตลาดนี้ตลาดแรกไหมคะหรือขายที่อื่นมาก่อนอ๋อแล้วทำไมถึงมาขายของตลาดนัดคะ
ใช่ครับ ตลาดแรกเลยครับ เมื่อก่อนทำงานประจำครับ
ทำอะไรอยู่ตอนนู้น
ก็พนักงานบริษัททั่วไปครับ ก็เริ่มแบบเก็บเงินมาเรื่อยๆอยากทำธุรกิจตัวเองก็เลยลองทำสักครั้งหนึ่งเลยครับ
อ่าฮะ ออกมาทำเลยไหมคะหรือว่า
ออกมาเลยครับ
อ๋อไม่ได้ทำคู่กันด้วย
ใช่ครับออกมาเลย
มีความกล้ามาก
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงมั่นใจขนาดว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วต้องออกมาลุยเอง
ด้วยอายุด้วยครับ
อายุเท่าไหร่ล่ะคะ
35แล้วครับ
แปลว่าเก็บเงินมาได้ระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
ต้องเก็บเท่าไหร่ถึงจะเปิดธุรกิจตัวเองได้คะ
ตอนแรกผมเริ่มจากเล็กๆเลยครับเริ่มจาก30,000 40,000นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับเริ่มจากแบบน้อยๆ
ค่ะแล้วค่อยขยับขยาย
แล้วก็ ใช่ครับ
ยอมรับเลยว่าเห็นเสื้อปุ๊บนึกถึงคนขายเลยอะคือเหมือนกันมากคือเราเลือกจากตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อย่างนี้ลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำเราหรือเปล่า
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นใครคะ
นักร้องนักดนตรีครับเด็ก street แฟชั่นทั่วไปครับใช่ครับ
อ๋อเราต้องรู้ก่อนไหมว่าหนึ่งเราชอบอะไรสองเราขายให้ใครแต่
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นแนวเรานะ
ใช่ครับ
เราวัยรุ่นอย่างงี้
ใช่ครับ
แม้ว่าเราจะอายุเยอะขึ้นหน่อยแต่ยัง at heart
ใช่ครับ
ฮะอยากฝากอะไรสำหรับคนที่แบบอยากทำธุรกิจของตัวเองแหละแต่ว่าแหมเงินเดือนมันก็ได้ทุกเดือนแน่นอนทำของตัวเองเดี๋ยวจะเจ๊งหรือเปล่าจะเจ็บไหม
เชื่อมั่นในตัวเองนะครับลองเลยอย่าไปกลัวครับ
แม่
ใช่ครับ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างผ่านมา3 ปีแล้วกับการตัดสินใจลาออกวันนั้น
น่าจะออกมาตั้งนานแล้วครับ
โอ้โห สุดยอดสิ่งที่นักธุรกิจหรือเจ้าของธุรกิจพึงมีคืออะไรคะ
ให้สิ่งดีๆกับลูกค้าครับ
แล้วลูกค้าก็จะ
อยู่กับเรา ใช่ครับ
ชัดเจนขอบคุณนะคะขอให้ขายดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แนวมากเลย
ครับ
บางคนอาจไม่กล้าลุย เพราะไม่มั่นใจ แต่อย่าลืมนะครับว่าความมั่นใจเกิดจากการเรียนรู้ หากไม่ทดลองทำเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราทำได้หรือไม่ได้ ดังนั้นมนุษย์เงินเดือน ถ้าคิดอยากเป็นนายตัวเอง ก็สามารถทำเป็นอาชีพเสริมก่อนได้ เราจะได้เรียนรู้ปัญหาก่อนยังไงล่ะครับ
อยู่ไหนนะอยู่ตามร้านหรือเปล่านะคะ ต้องหานิดนึง เอ๊ะสวัสดีค่ะ หาตามราวได้ข่าวว่าพี่เองเนี่ยก็เพิ่งมาขายของได้ไม่นาน ก่อนหน้านี้เป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกัน
ครับ
แล้วทำไมเปลี่ยนใจมาเป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองล่ะคะ
ก็ ตอนทำงานเนี่ยก็ขายแฟนขายของด้วยเราก็ มีแวบๆมาช่วยบ้าง
พอช่วยปุ๊บ
นะครับ ช่วยไอ้สักพักอะไรเงี้ย ก็เห็นยอดที่มันดีขึ้น
อ๋อคือรายได้มันดี
ใช่รายได้มันเพิ่มขึ้น ใช
เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพจากมนุษย์เงินเดือนมาเป็นพ่อค้าเต็มตัวเพราะรายได้มันเยอะกว่าเดิมค่ะแล้วตอนนี้มีกี่ร้านละคะ
่ ใช่ ตอนนี้ก็มีหลายสินค้าเลยเราไม่รู้เลยคนจะชอบอะไร เราก็ต้องลองไปเรื่อยถ้าเราขายแค่อย่างเดียว แล้วมันเกิดไม่ดีเราอาจจะเฟลไปเลยแล้วเราก็
ใช่ อ๋อ
อาจจะรู้สึกว่าอาชีพค้าขายมันไม่ดี
ไม่เหมาะกับเรา
ใช่ครับแต่ผม
แต่จริงๆไม่ใช่
ใช่ความคิดผมคือ ขายหลายๆอย่างเลยอันไหนขายได้ก็ขายต่อไปอันไหนไม่ได้ก็เปลี่ยน
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องหนึ่งมีความยืดหยุ่นสูงสองคือต้องกระจายความเสี่ยง
ครับ ใช่ช่วงนี้คนเดินน้อยครับช่วงนี้คนเดินน้อย
อ๋อเหรอคะเอาแล้วเวลาคนเดินน้อยอย่างเงี้ยเราทำยังไงอะคะเพราะว่าอย่างเวลาเราเป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ไหม
ครับ
เวลาเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเรายังได้เงินประจำบางทีขายได้น้อยบางทีขายได้เยอะแล้วเราจัดการยังไงคะ
รายได้เขาฟิกนะ ตอนขายได้เราต้องรู้จักเก็บออมครับผมถ้าได้เยอะใช้เยอะถึงเวลาได้น้อยหรือว่าขายไม่ได้เนี่ยเราจะเหนื่อย
หมด มีวันไหนขายไม่ได้บ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีบ้างถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็จะหนักหน่อย
อ๋ออย่างนี้หน้าฝนเราทำยังไงอะคะ
ครับ หน้าฝน หน้าฝนก็ต้องรับสภาพอะครับว่ากินบุญเก่า ครับ
จริงครับ เส้นทางของการเป็นนายตัวเอง เรื่องเงินเงินทองทองสำคัญที่สุด เพราะการเป็นนายตัวเองนั้น รายได้ไม่แน่นอนเหมือนมนุษย์เงินเดือน ฉะนั้นขายของได้ต้องรู้จักเก็บออม และต้องลดการสร้างหนี้ ถ้าไม่มีเงินเหลือเก็บ ก็อย่าฝันว่าจะเป็นนายตัวเองได้นานนะครับ เพราะหลายคนสุดท้ายก็ต้องกลับไปเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนเดิมครับ
นี่คุณผู้ชมตลาดไทยลูกค้าอินเตอร์นะคะเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านกิฟต์ที่วงแบ็คพิงเข้ามาอุดหนุนค่ะนี่เลยนี่ก็เป็นรูปดอกไม้ที่น้องเขามาซื้อนะคะนี่สีเหลืองคล้ายๆแบบนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากจะมีกิฟต์เหมือนที่วงแบ็คพิงเขามีก็มาได้ที่ตลาดมะลิเนี่ยแหละจ้ะ โอ้นี่ของเยอะมาก โอ้โห พี่ขายอะไรเยอะแยะเลย
อีกคนบอกให้ประหยัดอีกคนบอกว่าเปิดเลย ก็มีแท็กกระเป๋าค่ะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจโมเดลค่ะ
โอ
แล้วก็เป็นซองบัตรใส่คีย์การ์ดได้อะไรเงี้ยค่ะ
้
เป็นกระเป๋าเป็นหัวสปริงอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ทำมานานยังคะ
2 ปีกว่าๆ
ต่างกันแค่ไหนคะการเป็นมนุษย์เงินเดือนกับการมาเป็นแม่ค้าขายของเนี่ย
ต่างค่ะมนุษย์เงินเดือนคือทำตามคำสั่งเขา มันมีขอบเขตมี limit มีกฎเกณฑ์ แต่ตรงนี้คือเราคุมมันได้คืออิสระ
เราเป็นคนสั่งคนอื่นว่างั้นเถอะ
ใช่เราจะหยุดได้อะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
แต่หยุดเนี่ยก็รายได้หายเหมือนกันนะ
ใช่
ตั้งแต่เปิดมาหยุดบ้างยังคะ
ตั้งแต่เปิดมาหยุดได้2 ครั้ง เพราะว่าตลาดกลางคืนคือถ้าเราหยุดรายได้หยุดจริงกว่า
แล้วอย่างนี้เรารู้ได้ไงว่าเราควรขายอะไรเพราะว่าต้องบอกว่าร้านพี่เนี่ยต่างจากร้านอื่นเหมือนกันนะร้านอื่นอาจจะขายเสื้อผ้าของกินขนมแต่ร้านพี่เนี่ยชัดมากว่าจับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเด็กๆทำไมถึงจับกลุ่มนี้คะ
ค่ะ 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 คือตอนนั้นที่ต้องเริ่มแต่ตอนตลาดเปิด คือเราสำรวจตลาดก่อนว่าที่ตลาดเนี่ยยังไม่มีใครขายอะไร
อ๋อ
มีขายอะไรปุ๊บเราก็เอาลงสินนั้นดีกว่า เพราะเหมือนกับถ้าเรามีอยู่แล้วแล้วมาขายซ้ำกันเนี่ยหรือว่าขายเหมือนเขามันก็เหมือนกับแย่งใช่
ค่ะ ก็แย่งกันเนาะ อยากขายของตลาดนะต้องมีทุนเท่าไหร่คะตรงสายตา
แล้วแต่สินค้าแล้วแต่สินค้า
แต่อย่างของพี่เนี่ยต้องเท่าไหร่
แต่ตอนนี้ก็หลักล้านนะ
โอ้
เริ่มจากหลักพันก่อนหลักหมื่น
อ๋อหลักพันหลักหมื่นแล้วค่อยๆเพิ่ม
ใช่ตอนนี้ก็หลักล้าน
ขอบคุณนะคะพี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี
ฟังแม่ค้าสาวสวยร้านขายโมเดลได้ข้อคิดดีๆอย่างหนึ่งครับว่าอย่าคิดแค่ว่าเราอยากขายอะไรก็ขายแต่เราต้องขายในสิ่งที่คนอื่นเขาอยากซื้อด้วยดังนั้นก่อนจะขายของเราควรลงไปสำรวจตลาดก่อนว่ามีอะไรที่คนอยากซื้อและยังมีคนขายไม่มากเราก็น่าจะขายของแบบนั้นเพราะมีโอกาสขายได้มากกว่านั่นเองแหละครับ
คุณผู้ชมคะเวลาเราจะมาขายของที่ตลาดไหนสิ่งสำคัญคือต้องดูว่าที่นั่นมีอะไรบ้างที่นี่เนี่ยตลาดมะลิไม่ธรรมดามีร้านตัดผมด้วยนี่สวัสดีค่ะนี่นะคะมีช่างมีแบบพร้อมนะคะตัดผมจริงเลยนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ไม่ควรลืมคือต้องเช็คราคาเราจะได้รู้กำลังซื้อของคนที่จะมาเป็นลูกค้าเรานะคะเคล็ดลับหนึ่งหลายคนบอกไว้ก็คือจะต้องดูว่าหนึ่งตลาดนี้มีอะไรเราก็ต้องไม่มีอย่างที่ตลาดมีอยู่แล้วไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะไปแย่งลูกค้ากันนะคะเหมือนคนจะมาซื้อลิปสติกนะคะมีร้านลิปสติก5ล้านโอกาสก็แค่1ใน5แต่ถ้ามีร้านเดียวเราก็ได้เต็มๆ 100% นะคะก็คิดง่ายๆแบบนี้แหละค่ะเวลาจะตัดสินใจเปลี่ยนจากมนุษย์เงินเดือนมาเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดเนี่ยจะได้ตัดสินใจง่ายหน่อยซึ่งทุกคนก็ confirm เหมือนกันนะคะว่าดีกว่าแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของรายได้ดีกว่าแน่นอนในเรื่องของเวลาจัดสรรได้นะคะแต่ไม่ได้สบายกว่าเหนื่อยกว่านอนน้อยกว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนพูดตรงกันคือสบายใจนั่นเองค่ะแต่คุณผู้ชมไม่ใช่แค่คนที่ผันตัวจากมนุษย์เงินเดือนมาเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดเท่านั้นนะคะเพราะว่าที่นี่เองเนี่ยก็มีนักศึกษาที่เขาขยันค่ะก็คือขายของแล้วรายได้เนี่ยพอกับค่าเรียนไหมเดี๋ยวไปคุยกับน้องเขากันค่ะได้ข่าวเป็นนักศึกษาอยู่เลยทำไมขยันจังเลยมาขายของและสนุกไหมคะชอบขายของไหมชอบ ขายของกับเรียนชอบอะไรมากกว่า ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้เวลาเราขายของเนี่ยรายได้เราก็ได้รายได้พิเศษด้วย พอกับค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้เรียนหนังสือไหมเอ่ย
ก็พอบ้างไม่พอ
พอบ้าง เลิกกี่โมงเนี่ย
เลิกขายเหรอคะ 5 ทุ่มครึ่ง
โอ้แล้วก็นอนก่อนเนาะนอนตอนเช้าแล้วบ่ายค่อยไปเรียนโอ้เรียนได้เกรดเท่าไหร่คะ
2 เกือบ 3
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแต่การเรียนก็ไม่เสียนะคะ แถมฝีมือนี่ เป็นไงคุยไปทำเครปไป เดี๋ยวต้องถามลูกค้าว่ารสชาติใช้ได้ไหมนะคะอยากบอกคนที่แบบเป็นนักศึกษาอยู่แล้วเขาอยากหารายได้เสริมยังไงบ้างคะ
ให้หาในสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็ชอบค่ะ
โอเคงั้นถ้าใครถนัดอะไรชอบอะไรก็หารายได้เสริมได้ แต่ก็ต้องแบ่งเวลาเนาะแล้วก็การเรียนไม่เสียด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นานาจิตตังเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าที่ตลาดมะลิแห่งนี้เท่าที่พูดคุยเนี่ยคนที่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อน ทุกคน confirm นะคะว่าพอเปลี่ยนมาเป็นแม่ค้าพ่อค้าขายของตลาดนัดแล้วมีความสุขมากกว่า แต่น้องนักศึกษาที่เราไปถามเนี่ยเธอบอกว่าไม่อยากขายของนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขายอยู่แล้ว แต่อยากไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองเรียนมาก็คือฝั่งการโรงแรมนั่นเองค่ะ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่มีอะไรการันตีนะคะว่าความสุขของแต่ละคนเนี่ยคืออะไรอยู่ที่ตัวเรามากกว่า สิ่งที่เราต้องทำในวันนี้ก็คือหาสิ่งที่ชอบให้เจออดทนนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือลงมือทำค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ทำก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะทำได้หรือเปล่า หรือจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่ถ้าใครอยากจะมาที่ตลาดมะลิแห่งนี้มาได้นะคะ เขาเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ มีของเยอะแยะมากมายนะคะ ถูกใจคนทุกชนชั้นแน่นอน โดยเฉพาะวัยรุ่นอย่างเฟิร์นนะคะ ส่วนเบรกหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีที่จะทำให้กระเป๋าตุงรวยขึ้นอีก ในศิรัถยาพารวยสักครู่เดียวค่ะ ศิรัถยาพารวยวันนี้นะคะ อยากจะชวนคนที่มีหนี้บ้านมาโปะหนี้กันค่ะ ทราบหรือเปล่าว่าการโปะหนี้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากทำให้เราลดภาระทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยของบ้านได้เร็วแบบติดจรวดเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดคือถ้าเราต้องการโปะเงินต้น ต้องนำเงินไปที่ธนาคารพาณิชย์เท่านั้นโดยไปก่อนที่จะถึงวันครบกำหนดชำระ 1-2 วัน แล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าเราต้องการนำเงินก้อนนี้มาโปะเงินต้น เพราะว่าถ้าเราโปะผ่านออนไลน์เขาก็จะคิดทั้งต้นทั้งดอกไปพร้อมๆกันคำถามต่อมาก็คือแล้วเราจะโปะแบบไหนดีมี 2 แบบด้วยกัน แบบแรกคือคนที่อาจจะมีเงินก้อนในช่วงปลายปี ไม่ว่าจะเป็นเงินโบนัสค่าคอมมิชชั่นสมมติว่าเรากู้บ้านวงเงิน 3 ล้านบาท ค่าผ่อนงวดละ 18,000 บาท 30 ปี ดอกเบี้ยเฉลี่ย 6% ต่อปี ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยยังจ่ายเดือนละ 18,000 บาทไปเรื่อยๆ พอทุกๆ สิ้นปีนำเงินไปโปะเงินต้น 36,000 บาท ทราบหรือไม่ว่าระยะเวลาการผ่อนจะถูกลดทอนลงมาเหลือเพียง 23 ปี 10 เดือนเท่านั้นเอง เท่ากับว่าเราสามารถผ่อนหนี้บ้านได้หมดเร็วขึ้นถึง 6 ปี 2 เดือนค่ะ นั่นคือแบบแรกคือโปะเป็นก้อนทุกสิ้นปีโปะเงินต้นเท่านั้น มาดูแบบที่ 2 กันบ้างดีกว่า แบบนี้เนี่ยหลายคนนิยมทำกันก็คือทยอยโปะทุกๆเดือน โจทย์เดียวกันเลยค่ะ คือเป็นหนี้บ้าน 3 ล้านบาท มีเงินที่ต้องผ่อนงวดละ 18,000 บาท 30 ปี ดอกเบี้ยเฉลี่ย 6% ต่อปี แต่ครั้งนี้เปลี่ยนไปเราบอกว่าเรามีเงินเดือนที่อยากจะโปะทุกๆเดือน เราก็ไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารไปบอกเขาก่อนที่จะถึงวันกำหนดชำระ 1-2 วัน บอกว่าเราอยากจะโปะเงินต้น ซึ่งถ้าเราต้องการโปะเงินต้นนะคะ 10% ของค่างวดก็คืออีก 1,800 บาท เชื่อหรือไม่ว่าระยะเวลาในการผ่อนบ้านจาก 30 ปีจะเหลือเพียงแค่ 22 ปี 10 เดือนเท่านั้นเอง เท่ากับเราเนี่ยโปะบ้านเร็วขึ้นถึง 7 ปี 2 เดือน ถ้าเรายิ่งโปะถี่เท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสลดต้นลดดอกได้มากเท่านั้น ดังนั้นถ้าใครมีเงินเดือนที่แน่นอน สามารถโปะได้ทุกๆเดือน จะน้อยหน่อยจะมากหน่อยก็ยังดีกว่าไม่โปะเลย คุณผู้ชมจะได้เป็นไทยแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านได้แบบ 100% เร็วขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าใครนะคะอยากจะหมดหนี้บ้านเร็วกว่านั้นนะคะ วิธีการก็คือพยายามโปะหนี้ในช่วง 1-3 ปีแรกให้ได้มากที่สุด เพราะว่าช่วงนั้นส่วนใหญ่แล้วดอกเบี้ยจะต่ำที่สุดนั่นเองค่ะ